นี่ก็คือประวัติการเล่น Bolt Baron ใน stream นะ วันนี้เนี่ยผมได้ลองเล่น Bolt Baron ในตำแหน่ง offlane นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นกันนะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่น Bolt Baron ในตำแหน่ง offlane กันบ้างนะครับ ตัวมันเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่โหดมากนะ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน rank หรือว่าในแข่งเนี่ยเขาฮิตกันมากนะ ตัวมันเนี่ยสามารถหยิบไปสู้พวกตัวถึกๆได้หรือว่าแม้กระทั่งฟอร์เรนเนี่ยมันก็สามารถหยิบไปชนได้นะครับ ตัวมัน skill หลบค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งนะ แล้วก็ skill สองที่ทำลายจังหวะนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นกันนะ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมในเกมนะ ว่าตัวมันจะแพ้ตัวประมาณไหนแล้วเราเนี่ยควรเล่นยังไงนะสำหรับใครที่จะลองเล่นตามผมเนี่ยผมแนะนำไปศึกษา skill มันก่อนนะครับ ไม่ใช่เห็นคลิปแล้ว หยิบเอาไปลง rank โดยที่ไม่ได้ศึกษา skill นะสำหรับ rune พลังแฝงก็ตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับ ผมจะใช้เซตนี้เป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งป่าหรือว่า offlane นะครับ แต่ตำแหน่งป่าเนี่ยเราจะไม่ใช้อโพคาลิปนะ เพราะว่ามันทับกับดาบฟาร์มนะ อ่ะเริ่มต้นด้วยการเดินเกมเลยสำหรับไอโบบารอนเนี่ยผมจะอัพมาเป็น skill หนึ่งนะ skill หนึ่งก็คือตีแล้วก็ช็อตนะครับ แล้วก็ passive ติดตัวก็คือ เวลาเราตีครบ stack เนี่ยเราก็สามารถใช้ skill ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คร่าวๆนะ อ่าตอนนี้มาเคลียร์เลนก่อนนะ เราก็จะมาตีปูเพื่อเก็บ stack ก่อนนะครับ พอเรา stack เริ่มมีแล้วเราก็เริ่มกดดันเลย จะเห็นว่าระยะการกดดันเนี่ยค่อนข้างไกลนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามใจติ่มๆหรือว่าไม่กล้าสู้เราเนี่ยเราสามารถ freeze wave ได้นะครับ freeze wave ก็คือไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้า wave นะ พอฝั่งตรงข้ามไม่ได้เข้า wave เนี่ยเขาก็จะไม่ได้ตังค์นะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้นะครับ แล้วก็กดเลนได้ดีเลย จะเห็นว่ายีน่าเนี่ยน่าจะไม่ได้ creep สองตัวนะจังหวะเมื่อกี้ อ่าตอนนี้เขาตีปูนะครับ เราก็ลองเล่นไปก่อน อ่าจังหวะนี้ผมมีหัวร้อนนะ ผมก็เลย trade ไปเลยนะครับ พอดูทรงยีน่าเขาจะสู้จริงๆเนี่ยเราก็กดหัวร้อนไปเลย จะเห็นว่ายีน่าเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้เลยนะ อ่าตอนนี้ผมก็ freeze wave ละ แต่จังหวะนี้เนี่ยเพื่อนมาเติมนะ เราก็เลยต้องรีบเคลียร์นะครับ บางทีเนี่ยเพื่อนอาจจะได้ป้อมนะ เราก็เลยจะให้ creep tank ให้ อ่าจังหวะนี้ฟอร์เรนได้ยีน่าไปแล้วมาหลอดมานะ เราก็เล่นไปเลย ตัวมันเนี่ยผมแนะนำให้ตีในระยะใกล้นะ เพราะว่าถ้าเราตีติดตัวเนี่ย มันจะตีเร็วนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเก็บ stack เร็วด้วยนะ แต่ก็ต้องอยู่ที่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วย ไม่ใช่ว่าเจอฟอร์เรนแล้วเราไปตีใกล้ๆเนี่ยโดนฟอร์เรนล่ำนะครับ ถ้าเราเจอฮีโร่ฝั่งตรงข้ามที่ชอบระยะใกล้ๆเนี่ย เราก็เล่นระยะไกลนะ แต่ถ้าเราคิดว่าไหวเนี่ยเราก็สามารถใส่สุดได้เลย จังหวะนี้ป่าเราจบเลนล่างนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไปเติมตรงมังกรนะ จังหวะนี้ก็ดักยีน่าครับ พอเห็นยีน่ามาเนี่ยเราก็ใส่สุดเลย ตอนนี้เนี่ยยีน่ายังไม่สี่นะ เพราะว่าโดนเราเนี่ย freeze wave ไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ยกดดันฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลย แต่โบบารอนเนี่ยข้อเสียหลักๆของมันเนี่ยก็คือช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะเบามากนะครับสำหรับใครที่ จะเล่นเนี่ยต้องใจเย็นนะ ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างเบาเลย โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะเล่นพวกฟอร์เรนยีน่าฉี่อะไรอย่างนี้มันจะเป็นตัวที่แบบ burst ชุดเดียวหายนะพอมาเล่นโบบารอนละใจผมเนี่ยแบบอยากจะ fight รัวๆนะ เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องพยายามหาตังค์ให้เยอะๆหน่อยนะครับ ตัวมันเนี่ยจะเก่งประมาณ item ชิ้นที่สามนะ ถ้ามี item สามชิ้นเนี่ยก็เริ่มแรงละไม่น่าเกลียดแล้วนะครับ damage วิธีการเล่นในตำแหน่ง offlane เนี่ยเราพยายามเคลียร์และเติมเลนนะไอโบบารอนเพราะว่าในเลนเนี่ยโอกาสที่มันจะได้ kill เนี่ยค่อนข้างยากนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ห้าวนะถ้าเราจะได้ kill หรือว่าได้สกอร์เนี่ยเราอาจจะต้องไปเติมเลนเพื่อนหน่อยนะครับแต่จังหวะนี้ป่าเราจบล่างนะผมก็ไม่ได้ไปเติมเพื่อนเลย แต่เรื่องการกดเลนเนี่ยมันค่อนข้างโหดนะ ตัวมันเนี่ยจะแพ้พวกตัวระยะนะครับระยะที่มันไกลๆนะพวกเอเลนดอร์หรือว่าเทลอานาร์นะครับตัวที่มีระยะตีไกลกว่ามันนะ ตรงนี้เนี่ยถ้าผมผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งเล่นได้แค่ประมาณสองชั่วโมงนะตัวมันเนี่ยผมเห็นเขาเล่นกันโหดนะครับแล้วก็ช่วงที่ผมเก็บเม็ดส้มหรือว่าไต่ rank เนี่ยผมเห็นเขาเล่นกันแบบโหดมากนะไอ้พวกช่ำๆเนี่ยแบบเล่นละถ้าผมเจอมันเนี่ยผมแม่งโคตรรำคาญเลยไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งแม่ง dash หลบหรือว่าจะเป็น skill สองนะ ซี ซี นะร้านไหนจะเป็น passive มันอีกนะถ้าเก็บ stack ครบเนี่ยก็สามารถใช้ skill หนึ่งหรือว่า skill สองได้อีกรอบนะครับ ถึงแม้ว่า damage มันจะไม่ได้เยอะนะแต่เวลาเราตอดนิดตอดหน่อยแล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงตัวเราเนี่ย มันก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีอารมณ์นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลกับเกมด้วยนะครับแล้วก็พอยื้อไป late เนี่ยช่วงแปดนาทีเนี่ยตัวเราเนี่ยเริ่มจะโหดละ หนึ่งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างโหดนะครับตอนนี้การเดินเกมมันก็ยังไม่มีอะไรนะตัวมันก็จะน่าเบื่อหน่อยอ่าตอนนี้เพื่อนเราเริ่มมาเล่นกับเราแล้วนะ อ่าจังหวะนี้ยีน่าจะตายนะครับอ่าแล้วเอเลนดอร์มาแต่มาลอดเนี่ยช็อกเพื่อนนะจังหวะนี้ผมไม่รู้จะโฟกัสตัวไหนนะครับเราเห็นมาลอดมาไล่เพื่อนเราก็เล่นมาลอดเลย อ่าจังหวะนี้ก็ตี skill หนึ่งไปเรื่อยๆนะตัวนี้ไม่มีอะไรมาก อ่าตี skill หนึ่งตี skill หนึ่ง skill สองก็ว่ากันไปนะครับ ความเก่งมันเนี่ยอยู่ที่ skill หนึ่งเลยนะ อ่าจังหวะนี้เราได้มาลอดไปตัวหนึ่งแล้วก็ดีแลกมากันนะครับ อ่าจังหวะนี้ยีน่าจะเข้ามาอ่าเรียบร้อยโดนเราขัดไปจะเห็นว่ายีน่าจะเข้ามาเนี่ยโดนเราตอดไปก็หายไปสองข้อแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยน่ารำคาญมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ผมลืมพูดไปก็จะเป็น skill หนึ่งที่ได้รับเกาะนะแล้วก็ passive มันเนี่ยยังสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้ยีน่ายังไงอยากเล่นเยอะเจอฟอร์เรนลำไป อ่าจังหวะนี้ก็แค่มาปิด damage นะตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ดีแลกนะครับเรา ulti เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปหนึ่งตีหนึ่งตีเลยอ่าได้ดีแลกมานะครับแล้วก็มาลอดเนี่ยไล่ฟอร์เรนอยู่นะจังหวะนี้เราต้องโฟกัสป้อมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยสนใจคนอ่าจังหวะนี้ก็วัดไปเลยนะ วัดไปเลยนะครับ เรามีดูดเลือดด้วย ผมก็แบบยืนตีเรื่อยๆเลยนะครับ พยายามหลบ skill หนึ่งให้ได้ก็พอนะ แต่เหมือนจะหลบไม่ได้นะครับ แต่ตัวเราเนี่ยชนะนะ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น มี skin rare skin สวยๆ มากกว่า สองร้อย ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะต้องแอดมินต้น ที พี เซเว่น ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนี่เลย ยี่สิบสี่ Pay มีเกมให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และใครที่จะเติม rov ไปที่โปรไฟล์แล้วกดฟันเฟือง กดที่ Open ไอ ดี แล้วกดคัดลอก แล้วทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเติม rov ได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยเราได้มา สาม kill นะ ไฟเมื่อกี้เนี่ยสวยมาก ตอนนี้ creep เลนล่างสูงแล้วนะครับ เราก็หาตังค์เลย creep เล็ก creep น้อยในป่าเนี่ยเราเอาได้หมดเลยนะ ทำยังไงก็ได้ให้เรารวยไวที่สุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวไหนที่จะหนึ่งหนึ่งกับเราเนี่ยค่อนข้างสู้เรายากนะ อ่า จังหวะนี้เนี่ยเราก็ขอพิมพ์หน่อยละกัน ยีน่าเนี่ยเขาพิมพ์มาช่วงต้นเกมนะครับ เขาโดนเรากดนะ เขาก็เลยพิมพ์มานะครับ อันนี้เราก็แซวๆเขาหน่อย อ่า แล้วตอนนี้ใน minimap ฟอร์เรนเหมือนจะอยากเล่นเยอะนะ พอเกมนำเนี่ยก็ปกตินะครับ อ่า แล้วจังหวะนี้เนี่ยยีน่าเข้ามาตอดแล้วนะ จะเห็นว่าสู้เราไม่ได้เลย อ่า จังหวะนี้เขายืนชาร์จนะ ผมก็ลองต่อ damage ไป แล้วเหมือนว่า damage จะไหวนะครับ ผมก็เลยใส่สุดเลย ได้ยีน่าคาป้อมไป ถ้าอย่างนี้เนี่ยยีน่าเขาไม่กล้าสู้เราแล้วนะ เขาน่าจะหย่องเราแล้วนะครับ ไม่กล้ามา trade กับเราตรงๆละ อ่า ตอนนี้เนี่ยเราก็หาตังค์ต่อเลย มันไม่มีอะไรต้องทำแล้วนะ ที่จริงแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเอา dark ต่อนะ แต่ตอนนี้ก็รอป่าก่อนนะครับ อ่า จังหวะนี้ผมก็พิมพ์แซวยีน่าหน่อย ตอนนี้เนี่ยที่จริงมันต้องสลับกับเลน carry นะ แต่เกมมันค่อนข้างนำเยอะนะครับ เราก็เลยขโมย buff ป่าไปเลย แล้วตอนนี้ wave creep ล่างเริ่มมาแล้ว เราก็ทำการดัน wave creep ต่อเลยนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็นอโพนะ เราจะเอา damage เลยสำหรับเกมไหนที่ทุกคนอยากได้ damage แล้วเกมเนี่ยนำค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถออกอโพคาลิปเนี่ยชิ้นที่สามได้นะ มันจะทำให้ damage แล้วเนี่ยมาเร็วนะครับ แต่ก็ต้องเล่นแบบระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันบางนะครับ ส่วนมาก top เซิร์ฟเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมจะเห็นเขาออกอโพชิ้นที่สามนะครับ มีแค่คนเดียวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดออกฟอสการ์ดชิ้นที่สามนะ อ่าถ้าจังหวะนี้ยีน่าช้านะ เราก็เข้าไปตอดหน่อย จะเห็นว่ายีน่าเนี่ยไม่กล้าเข้าเราเลยนะ ผมเนี่ยแบบใส่สุดนะครับ ไม่ให้เขาเนี่ยเข้ามา อ่ะแล้วจังหวะนี้มาหลอดมาช่วยนะ จังหวะนี้เหมือนผมจะออกไม่ได้นะครับ ก็เลยใส่สุดเลย โอ้จังหวะนี้เราโดนยีน่าเตะนะ แต่ยังไงก็ออกไม่ได้นะ ก็เลยใส่สุดนะ ยังดีที่ได้ยีน่าไปนะครับ เมื่อกี้เนี่ยถ้าเราหลบเตะได้เนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะสู้ สองหนึ่งไหวอยู่นะ อ่า ตอนนี้เพื่อนเราก็มาเก็บงานนะ จังหวะนี้มาหลอดน่าจะมอบนะครับ แลกไป สองหนึ่ง ถือว่าคุ้มอยู่ อ่ะ เราก็ข้ามมาตอนเกิดเลย ตอนนี้เพื่อนเราเหมือนจะอยากไฟท์รัวๆเลยนะ เราก็อยาก fight นะครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยได้ fight เลย ตอนนี้เลนขวาเนี่ยเพื่อนเหมือนจะเล่นนะอ่าเพื่อนเราไปเอา dark คนหนึ่ง ตอนนี้เราน่าจะต้องไปทำ wave บนแล้วนะครับ ที่จริงจังหวะนี้เนี่ยผมต้องไปทำ wave บนนะ แต่อย่างว่านะผมอยากเล่นเยอะนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้มาหลอดช็อกไป จังหวะนี้ก็เลยเกิด fight แล้วผมสไลด์ผิดพลาดหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้แล้วโดนทุกอย่างเลยนะ โดน ulti โดนดีแลกโดนมาลอดโอ้จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะโยนเลยนะครับ fight นี้เนี่ยเราเสียสามคนเลยนะ จากเกมง่ายๆเนี่ยน่าจะเริ่มยากละ มาครับเดี๋ยวเราข้ามมาตอนเกิดเลย ตอนนี้เนี่ยก็ต้องคอยเล่นดีๆละ เมื่อกี้เนี่ยติดโยนนะ อยากเล่นเยอะนะครับ เวลาเกมนำๆเนี่ย ทุกคนก็น่าจะเคยเป็น ผมก็ส่วนหนึ่งในนั้น อยากเล่นเยอะอยากเอาเยอะแล้วก็ไปตายแล้วก็ตึงนะ อ่ะตอนนี้เราก็เริ่มมาทำ wave ละ เพราะว่าเกมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะ ตอนนี้ก็หาตั้งเลยนะครับ เราดันสูงได้เลยตัวเราเนี่ยหนึ่งหนึ่งไม่แพ้ใครอยู่ละ อ่ะตอนนี้ตรงกลางเหมือนมีไฟนะ แล้วก็ไปปิดหน่อยแล้วกัน wave บนเราเคลียร์ละ จังหวะนี้น่าจะได้มาหลอดนะครับ เลือดไม่ค่อยเต็ม ตอนนี้เราก็เข้าไปเลย เลือดเหลือนิดเดียวนะครับอ่าแต่จังหวะนี้มาหลอดมี flick นะ จะตามไปปิดงานแต่ก็ไม่ถึงนะครับระยะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราตายเพิ่มอีกสองคน ดูทรงเกมเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วนะ เงินเราเนี่ยนำแค่ สองพันนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องรอฟอร์เรนกับโจ๊กเกิดก่อนนะ จังหวะที่คนเราตายเนี่ยเราจะไม่ได้ดันสูงมากนะครับ เราก็จะโยนออกมาหน่อยนะ ระหว่างที่เราว่างๆเนี่ยเราก็หาฟาร์มคลิปเล็กคลิปน้อยไปนะครับ ตอนนี้มีคลิปเล็กคลิปน้อยอะไรก็ตัดให้หมดเลยนะ ระหว่างที่รอเพื่อนมานะครับอาจังหวะนี้บีน่าเหมือนจะอยากรอลาดนะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามหายจาก minimap หมดนะครับ เราดันสูงไม่ได้เลย ก็เคลียร์เลนชิวๆเลย จะเห็นว่าผมก็จะพยายามดึงระยะหน่อยนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้มาสองตัวเนี่ย ยังไงก็เอาเราไม่ลงนะ อ่าตอนนี้เลนบนเราเคลียร์แล้วนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงกลางเยอะนะ แล้วก็สั่งเพื่อนเล่นเลย อ่าเอ็นดอร์พุ่งไปแล้วนะ ยังไง โอเค ไม่ได้มีไฟนะ ก็แค่ตอดๆนะครับ พอเราเห็นว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ เราก็มาคุมเลนบนต่อเลยนะครับ อ่าแล้วจังหวะนี้เลนดอร์เหมือนจะอยากเล่นเยอะนะ เราเห็นว่าเราไหวนะครับ ผมก็เลยจะลองเล่นนะ แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาซ้อนเยอะนะ ก็ต้องออกมาก่อน อ่า จังหวะนี้ก็รอดไป ตอนนี้ก็ให้เพื่อนเล่นไปนะ เราไม่มี skill แล้วนะครับ เราก็หาเลือดก่อน ตัวเราเนี่ยถ้ามี creep เนี่ยไม่ต้องกลับบ้านนะ เราก็ดูดเลือด creep ดูดเลือด พวกมังกรพวก dark อะไรไป ตอนนี้เลนบนเนี่ยเพื่อนเราน่าจะไหวนะครับ เราก็มาทำ wave กลางเลย ตอนนี้ป่าเราเอา dark นะ แต่ตอนนี้เราคิดว่าป่าเราน่าจะเอาได้อยู่แล้วนะครับ เราก็มาดัน wave ดัน creep เอาตังก่อน อ่า เราได้โซลิงออร่าแล้วนะ ตอนนี้เราก็ถึกขึ้นละ จะเห็นว่าเกมนี้เนี่ยยีน่าหนีเราทั้งเกมเลยนะครับ การที่ offlane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสู้เราไม่ได้นะทีมเราเนี่ยจะเล่นง่ายนะครับ เวลาเรา draft ตัวเนี่ยพยายาม draft ตัวชนะ offlane นะ ถ้าเรา draft ตัวชนะป่าด้วยเนี่ยบอกเลย ถ้าเราเกมนำนะทีมเราเล่นง่ายแน่นอน อย่างน้อยเนี่ยถ้าจะดึงฝั่งตรงข้ามมาหาเราเนี่ยก็ต้องได้สองตัวนะครับ ถ้าตัวเราชนะนะ แต่จังหวะนี้เรนดอร์ยังไง อ่าลองดูนะครับ ลองต่อ damage ดูหน่อย อ่าแล้วดูเหมือนจะไหวนะ เราก็ใส่สุดเลยจังหวะนี้ อ่าเป็นยังไง ก็ได้เอเลนดอร์ไปนะครับ solo queue ไป อ่าแล้วจังหวะนี้ตรงซ้ายมี fight ต่อนะ เราก็มาเล่นเลย อ่าได้มาหลอดไปอีกตัวนึงนะครับ จังหวะนี้ คุ้มเลยนะ อ่าเพื่อนเราปล่อย dark เลนบนสวยมากเลย แต่ตอนนี้เลนล่างตกนะ เราไม่ได้ทำนะครับ ตรงกลางเราคิดว่าเพื่อนเราน่าจะไหวนะ ผมก็เลยจะทำ wave ล่างก่อนนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนเราจะเล่นเยอะไปหน่อยนะ ลองเล่นดูนะครับ จังหวะนี้เอลสูเหลือเลือดนิดเดียว อ่ะเรียบร้อยครับ ได้เอลสูไป ตอนนี้ wave บนเข้านะ เราก็พยายามจะป้อมนะครับ อ่าจังหวะนี้เนี่ยที่จริงต้องกลับแล้วนะ จังหวะนี้เนี่ยผมเหมือนจะเล่นเยอะนะครับ เราเห็นว่าเราเนี่ยเกิดเยอะนะ เราก็เลยลองเล่นไป จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเกิดมาหมดนะ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาสุดด้วย อ่าเรียบร้อยครับ จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ผมโยนนะ ก็คือ จังหวะนี้เราติดเล่นนะ ไปกดสติกเกอร์แล้วก็ไปเล่นเยอะด้วยนะครับ ไม่ได้ดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอเลนดอร์เกิดนะ จังหวะนี้ก็พลาดไปครับ มาครับ เดี๋ยวเราข้ามมาตอนเกิดเลยแล้วกันอ่าจังหวะนี้ตรงกลางมี fight นะ เราเห็นตรงกลางมี fight เราก็มาเติมนะครับอ่ะฟอร์เรนนำเอาเยอะเลย จะได้ต่อไหมจังหวะนี้ อ่าแล้วเหมือนจะยังไงโอ้มาหลอดช็อปนะ จังหวะนี้ผมก็พยายามโฟกัสดีแลกนะ แล้วดีแลกเนี่ยเหมือนจะอ่าฮะจังหวะที่ผมสไลด์พลาดครับดีแลกรอดไป จังหวะนี้เนี่ยผมโฟกัสพลาดนะครับ ที่จริงผมมองว่าถ้าเราไปโฟกัสพวกอเลนดอร์กับมาลอดเนี่ย น่าจะดีกว่านะ อาจจะได้อเลนดอร์หรือว่ามาลอด ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แต่ fight นี้เนี่ยเราไม่ได้เลย ไม่พอเราเสียฟอร์เรนมาอีก แล้วตอนนี้เนี่ย Dark Slayer จะเกิดแล้ว ตอนนี้เนี่ย wave บนเราสูงแล้วนะ ตอนนี้เอลสูตายอยู่ฝั่งตรงข้ามโผล่ใน minimap เยอะนะครับ แล้วเพื่อนเราเนี่ยเปิด Dark Slayer พอเราเห็นเพื่อนเราเปิด Dark Slayer เนี่ยเราก็เปิดสุดเลย อ่าเอเลนดอร์โผล่ minimap เลนบนนะ ฝั่งตรงข้ามเหมือนไม่ได้โฟกัส Dark นะครับ ไม่คิดว่าทีมเราเนี่ยจะเปิดเร็วแต่จังหวะนี้ยีน่าเห็น Dark แล้ว อ่า แต่ฝั่งตรงข้ามก็มาไม่ทันนะ ถือว่าโอเคเลย ได้ Dark Slayer ฟรีนะครับ ตอนนี้ก็รอดูอ่ะตรงกลางมาหลอดช็อคนะ ผมก็พยายามโฟกัสตัวบางๆอยู่นะครับ ตอนนี้มาหลอดเลือดไม่มีผมก็ใส่สุดเลย อ่ามาหลอดตายไปแล้วก็เอายีน่าต่อแต่จังหวะนี้ผมไปอยู่ใกล้ยีน่านะโดนชาร์จด้วยโดนไอเรนดอร์ฟรีด้วยนะครับจังหวะนี้มุมยืนไม่ดีเรียบร้อยครับ ได้สามแล้วก็เสียไปสองนะมาครับเดี๋ยวเราฆ่ามาตอนเกิดเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราทำ wave ล่างสูงแล้วนะครับมีคนทำ wave กลางละเราก็มาทำ wave บนเลย ตอนนี้เราก็ดัน wave ไปชิวๆเลยเพราะว่ายังไงเราก็ไปตามเพื่อนไม่ทันอยู่ละ จังหวะนี้เพื่อนเราน่าจะปิดได้หรือเปล่าอ่าได้ไอเลนดอร์ไปละ ได้อีกตัวนึงไหม มาหลอดเหมือนจะไม่รอดนะครับใน minimap อ่าจังหวะนี้เพื่อนเราได้ไปสอง kill นะถ้าอย่างนี้เนี่ยน่าจะจบเกมได้นะครับห้าสามแล้วเราเนี่ยยังมี Dark Slayer ด้วย แล้วก็ดัน creep เข้าไปเลย ตอนนี้ตรงเลนขวาเนี่ยไม่มี creep นะเราก็ต้องทำ wave creep บนเข้าไปก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้ป้อมบนละ ตอนนี้เราก็รอ wave creep ข้างเข้านะ ยังไงโอกาสชนะ fight เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับคนเยอะกว่าแล้วก็มี buff dark ด้วย จังหวะนี้ผมเซตของเตรียมพร้อมเลยนะ ระหว่างนี้ก็รอ wave creep เข้าครับอ่ะแล้วจังหวะนี้ยีน่าเหมือนจะลักป้อมกลางแล้วหลุดตำแหน่งนะได้ยีน่าไปนะครับแล้วก็พยายามจะเอาต่อแต่จังหวะนี้โดน เอลซูเนี่ยยิงฟรีนะรู้สึกว่าตัวมันค่อนข้างบางนะครับแต่จังหวะนี้เพื่อนเราน่าจะจบได้หรือเปล่า อ่าเรียบร้อยครับสำหรับแนวทางการเล่นโบบารอนนะสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะโบบารอนในตำแหน่ง offlane เนี่ยตัวมันค่อนข้างต้องเล่นใจเย็นหน่อยนะครับใครที่เล่นพวกปลาไหลหรือว่าตัวใจเย็นๆได้เนี่ยเล่นตัวนี้เนี่ยไม่น่ามีปัญหานะแต่สำหรับใครที่ชอบเล่นสาย burst แรงๆเนี่ย อาจจะต้องอดทนกับมันหน่อยเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยมันค่อนข้างเบ้านะครับแต่เรื่องการกดดันเลนเนี่ยตัวมันไม่ได้แย่เลยกดดันเลนค่อนข้างโหดแล้วก็สร้างความน่ารำคาญค่อนข้างเยอะนะครับพอเข้ากลางเกมเนี่ยเราเริ่มมีของละตัวมันเนี่ยเริ่มมี damage ละไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับวิธีการเล่นใน offlane เนี่ยอาจจะต้องเติมไฟเพื่อนบ่อยๆหน่อยนะสำหรับโบนะครับเพราะว่าในตำแหน่ง offlane เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้แบบเล่นห้าวเกินเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ kill ค่อนข้างน้อยนะหรือว่าถ้าเพื่อนไม่มาเติมเนี่ยเราแทบไม่ได้ kill เลยนะครับเพราะว่า skill มันเนี่ยปิด damage ค่อนข้างยากนะครับสำหรับตัวที่แพ้ชนะทางของโบบารอนเนี่ยผมจะมองว่าเป็นตัวที่มีระยะนะโบบารอนเนี่ยก็จะไม่ชอบนะแต่สำหรับ offlane เนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันแพ้ตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มานะแต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าโบบารอนเนี่ยมันสามารถสู้ได้เกือบทุกตัวเลยนะครับในช่วง late game นะแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยมันอาจจะแพ้ตัวพวกฉียีน่าหรือว่าตัวพวกที่มี damage แรงๆที่แอบ burst ชุดเดียวหายนะครับแต่ตัวที่ชนะโบบารอนแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นมาจ้านะสำหรับใครที่จะหยิบไปเจอนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแนวทางการเล่นนะหากทุกคนมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ